ช่วยสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กคนละน้อย หรืออุดหนุนสินค้าปักตะกร้าของทางช่อง เป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่มีมาเสิร์ฟเพื่อนๆทุกวัน ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ
ดวงตามราศีประจำปีพุทธศักราช 2569 ราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม การงาน ในปีพุทธศักราช 2569 นี้ พลังของความเป็นผู้นำในตัวคุณจะถูกขับเน้นขึ้นมาอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด คุณจะกลายเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา รวมถึงทีมงาน และผู้ร่วมงานรอบตัว ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมเป็นต้นไป คุณจะรู้สึกได้ว่า เสียงของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น คำแนะนำ หรือแนวคิดที่เสนอ มักได้รับการรับฟัง และนำไปใช้จริง จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการแสดงศักยภาพ วางทิศทางงานในระยะยาว และสร้างภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณอาจต้องรับมือกับงานหลายด้านพร้อมกัน รวมถึงการประสานงานกับผู้คนที่มีพื้นฐาน ความคิด และผลประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป ช่วงเวลานี้ควรใช้ความสุขุมให้มากเป็นพิเศษ เพราะมีโอกาสเผชิญกับคนที่ไม่จริงใจ การสื่อสารที่คลาดเคลื่อน หรือการใส่ร้ายป้ายสีโดยไม่มีมูลความจริง คำแนะนำสำคัญคือ อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล ควรเก็บหลักฐาน เอกสาร และข้อตกลงต่างๆให้รัดกุม การวางตัวนิ่ง สุภาพ แต่เด็ดขาด จะช่วยปกป้องคุณจากปัญหาในระยะยาวได้ดีที่สุด หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป สถานการณ์การงานจะเริ่มเปิดทาง คุณมีเกณฑ์ได้เข้าร่วมงานใหญ่ หรือมีบทบาทสำคัญในโปรเจกต์ที่ส่งผลต่ออนาคตอาชีพ รวมถึงเรื่องสัญญา การตกลง หรือข้อตกลงที่รอคอยมานาน มีแนวโน้มจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนและน่าพอใจ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ควรอ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วน กล้าต่อรองในสิ่งที่ควรได้ และอย่าประเมินคุณค่าของตนเองต่ำเกินไป เพราะโอกาสที่เข้ามา จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของความก้าวหน้าในระยะยาว ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือต้องโยกย้ายสถานที่เพื่องานที่มีความสำคัญอาจเป็นการประชุมเจรจาหรือการรับเงื่อนไขใหม่ๆที่ส่งผลต่อเส้นทางอาชีพ คำแนะนำในช่วงนี้คือตรวจสอบรายละเอียดทุกขั้นตอนอย่าเร่งรีบตัดสินใจเพียงเพราะแรงกดดันด้านเวลาหากมีข้อสงสัยควรถามให้ชัด เพราะความผิดพลาดเล็กน้อยอาจกลายเป็นภาระที่ต้องตามแก้ไขภายหลัง ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมถึงกลางเดือนตุลาคมถือเป็นช่วงทองของการสร้างผลงานอย่างแท้จริงคุณจะมีพลังในการทำงานสูงมุ่งมั่นทุ่มเท และจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานที่ออกมาจะโดดเด่นจนได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่และผู้มีอำนาจตัดสินใจ ความสำเร็จในช่วงนี้จะนำมาซึ่งการสนับสนุนจากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ความไว้วางใจหรือโอกาสในการขยับขยายบทบาทตามที่ตั้งใจไว้หากมีเป้าหมายใดที่วางแผนมานานนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเดินหน้าอย่างจริงจัง คุณยังสามารถขยายงานหรือรับผิดชอบหน้าที่เพิ่มเติมได้ตามศักยภาพ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายนจะเริ่มมีปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยากเข้ามาแทรก เช่น กฎระเบียบใหม่การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายหรือเงื่อนไขที่ผูกพันด้านกฎหมาย ช่วงนี้ควรใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ หลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่เสี่ยงไม่ควรลงนามในเอกสารสำคัญโดยไม่ตรวจสอบ หากจำเป็นควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อป้องกันปัญหาคดีความหรือเรื่องจุกจิกที่อาจตามมาในภายหลัง หลังกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปสถานการณ์การงานจะเริ่มคลี่คลายความตึงเครียดที่สะสมมาจะค่อยๆผ่อนลงเสมือนฟ้าเปิดอีกครั้งสำหรับคุณเมื่อผ่านบททดสอบสำคัญของปีนี้ไปได้เส้นทางอาชีพจะกลับมาสดใสมีความมั่นคงและชัดเจนยิ่งขึ้นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ตลอดปี 2569 จะกลายเป็นทุนสำคัญที่ส่งผลดีต่อความก้าวหน้าและต่อเนื่องยาวไปถึงปีถัดไปอย่างมั่นคง การเงิน รายได้จากช่องทางหลักของคุณมีแนวโน้มชะลอตัวต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา และแรงส่งของสถานการณ์ดังกล่าวยังส่งผลยาวมาจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมในระยะนี้สภาพคล่องทางการเงินอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังรายรับที่เคยสม่ำเสมออาจเข้ามาไม่เต็มจำนวนหรือมีความล่าช้าให้ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบมากขึ้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงที่จำเป็นอย่างยิ่งในการวางแผนการเงินอย่างรัดกุมจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่ายแยกสิ่งที่จำเป็นจริงออกจากค่าใช้จ่ายที่สามารถชะลอหรือเลื่อนออกไปได้มีโอกาสที่คุณต้องนำเงินออมหรือเงินสำรองบางส่วนออกมาใช้เพื่อรองรับค่าใช้จ่ายพื้นฐานและภาระที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คำแนะนำคือควรกำหนดกรอบการใช้เงินให้ชัดและหลีกเลี่ยงการสร้างภาระหนี้ใหม่ในช่วงนี้ให้มากที่สุด ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมสถานการณ์ทางการเงินจะเริ่มมีจุดเปลี่ยนที่ดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีประเด็นเกี่ยวกับการจัดสรรมรดกทรัพย์สินที่ยังค้างคาหรือเรื่องผลประโยชน์ที่ตกลงกันไม่ลงตัวจะเริ่มเห็นแนวทางของข้อสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นความไม่แน่นอนจะค่อยๆคลี่คลายรวมถึงมีโอกาสได้รับเงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินหรือการเปลี่ยนทรัพย์ให้เป็นเงินสดซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องและลดความตึงมือในระยะก่อนหน้า รายได้จากช่องทางหลักจะกลับมาอยู่ในระดับที่น่าพอใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่การเงินเริ่มเดินหน้าได้คล่องกว่าเดิมผลตอบแทนจากการทำงานหรือการลงทุนบางอย่างอาจออกมาดีกว่าที่คุณประเมินไว้เหมาะสำหรับการฟื้นฟูฐานะทางการเงินการทยอยเก็บออมและวางแผนจัดการเงินในระยะกลางถึงระยะยาว คำแนะนำคือควรแบ่งรายรับส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อเตรียมรับมือกับความผันผวนในอนาคต อย่างไรก็ตามตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปี 2569 รายรับบางส่วนมีแนวโน้มชะลอลงอีกครั้งพร้อมกับความเสี่ยงทางการเงินที่เพิ่มขึ้นทั้งจากการตัดสินใจของตัวคุณเองเช่นการใช้จ่ายตามอารมณ์หรือการลงทุนที่ขาดข้อมูลรอบด้านรวมถึงความเสี่ยงที่เกิดจากบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนครอบครัวหรือคนใกล้ตัวที่อาจส่งผลกระทบต่อเงินของคุณโดยตรงหรือโดยอ้อมดังนั้นการวางแผนล่วงหน้าการควบคุมรายจ่ายอย่างมีสติและการกันเงินสำรองไว้ตั้งแต่ช่วงที่การเงินยังไหลลื่นจะเป็นเกราะป้องกันที่สำคัญก่อนเข้าสู่ช่วงปลายปีหากบริหารจัดการได้ดีจะช่วยลดแรงกดดันทางการเงินและทำให้การใช้ชีวิตในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นไปอย่างมั่นคงและไม่สะดุดมากนัก โชคลาภและการลงทุน ปีนี้นับเป็นปีที่จังหวะของโอกาสเข้ามาเยือนค่อนข้างบ่อย ทั้งในรูปแบบของโชคลาภจากการเสี่ยงดวง และผลตอบแทนจากการลงทุนที่มีให้ลุ้นอยู่เป็นระยะ บางช่วงอาจเป็นกำไรเล็กๆที่ช่วยเสริมสภาพคล่อง ขณะที่บางช่วงก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนก้อนใหญ่เกินความคาดหมาย ถือเป็นปีที่ไม่เงียบเหงาสำหรับเรื่องเงินจากช่องทางพิเศษ อย่างไรก็ตาม โอกาสเหล่านี้มาพร้อมกับความผันผวนที่เด่นชัด โดยเฉพาะในบางจังหวะที่สถานการณ์เปลี่ยนเร็ว และรุนแรงกว่าปกติ หากขาดสติ ใจร้อน หรือปล่อยให้อารมณ์นำการตัดสินใจ อาจสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่คิด ดังนั้น การลงทุนหรือการเสี่ยงโชคทุกครั้ง ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้าน การประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ และการรู้ขีดจำกัดของตนเองให้ชัดเจน จะช่วยให้ผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคงมากขึ้น ในช่วงเดือนมกราคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ถือเป็นจังหวะเปิดปีที่ค่อนข้างสดใส ปัจจัยจากต่างประเทศ หรือสถานการณ์ภายนอกส่งผลในเชิงบวก ทำให้การลงทุนมีโอกาสสร้างผลกำไรได้ง่ายกว่าปกติ รวมถึงอาจมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน เหมาะกับการเริ่มต้น วางแผน หรือทดลองขยับขยายในกรอบที่ควบคุมได้ คำแนะนำคือ อย่าโลภเกินไป หากได้กำไรตามเป้า ควรรู้จักแบ่งเก็บ เพื่อสร้างความมั่นคงตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกลางเดือนกรกฎาคม ภาพรวมของตลาดและการลงทุนจะเข้าสู่ช่วงผันผวนสูง ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นบ่อย การลงทุนระยะสั้นมีความเสี่ยงมากเป็นพิเศษ หากตัดสินใจผิดพลาด อาจขาดทุนได้รวดเร็ว ช่วงนี้จึงเหมาะกับการชะลอการเสี่ยงหนักๆ หันมาเน้นการลงทุนระยะยาว การถือสินทรัพย์ที่มีพื้นฐานดี หรือการกระจายความเสี่ยงให้รอบคอบมากขึ้น นอกจากนี้ การติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ และไม่ตัดสินใจตามกระแส จะช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นได้ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม ถึงกลางเดือนกันยายน ถือเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของปีในด้านโชคลาภและการลงทุน โอกาสในการทำกำไรเปิดกว้างอย่างชัดเจน มีทั้งผลตอบแทนจากการลงทุนและโชคลาภเข้ามาควบคู่กัน โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนสิงหาคม ถึงกลางเดือนกันยายน ซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดของปี หากมีแผน หรือเป้าหมายทางการเงิน นี่คือช่วงที่เหมาะแก่การเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นช่วงที่ดี คำแนะนำสำคัญคือ อย่าประมาท ควรกำหนดจุดขาย จุดหยุดขาดทุน และแบ่งกำไรออกมาเก็บรักษา เพื่อไม่ให้ความโลภทำให้เสียโอกาสดีๆไป ก่อนจะไปถึงความสุขในช่วงปลายปียังมีบททดสอบสำคัญรออยู่ ช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่ต้องระวังความเสียหายเป็นพิเศษ อาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดความผิดพลาดจากการตัดสินใจหรือปัจจัยภายนอกที่ควบคุมได้ยาก ช่วงนี้ควรเน้นการป้องกันความเสี่ยง ลดการลงทุนที่หวังผลเร็วและสำรองเงินสดไว้ให้เพียงพอหากสามารถประคองตัวผ่านช่วงนี้ไปได้ปลายเดือนธันวาคมจะกลายเป็นช่วงแห่งความสุขและความอิ่มใจเปรียบเสมือนการปิดปีด้วยรางวัลแห่งความพยายามที่ผ่านมาทั้งในแง่ของผลตอบแทนทางการเงินและบทเรียนที่ได้เรียนรู้ตลอดปี ปีนี้จึงเป็นปีที่สอนให้รู้จักสมดุลระหว่างการคว้าโอกาสและการรักษาความมั่นคงหากใช้สติความรอบคอบและวินัยเป็นหลักโชคลาภและการลงทุนจะกลายเป็นพลังสนับสนุนชีวิตได้อย่างแท้จริง ความรัก ความรักในปีนี้ยังคงมีบรรยากาศอึมครึมแทรกเข้ามาเป็นระยะทั้งจากความรู้สึกภายในใจของคุณเองและจากท่าทีหรืออารมณ์ของคนรัก บางช่วงอาจรู้สึกว่าเข้าใจกันยากมีเรื่องค้างคาใจที่ยังไม่สามารถพูดออกมาตรงๆหรือแม้พูดแล้วก็ยังไม่เข้าใจกันอย่างแท้จริง ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้ต่างฝ่ายต่างเก็บงำและไม่สามารถปล่อยวางได้ง่ายนัก อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ไม่ได้เดินมาถึงจุดแตกหักความรู้สึกที่มีต่อกันยังคงอยู่ไม่ได้จางหายหรือหมดไปเพราะทั้งคุณและคนรักต่างมีความอดทนมีขันติธรรมและมีความพยายามประคองกันไว้แม้บางครั้งจะเหนื่อยใจหรือรู้สึกว่าต้องเป็นฝ่ายยอมมากกว่าที่คิดแต่ก็ยังเลือกจะเดินต่อไปด้วยกันด้วยเหตุผลบางอย่างที่อธิบายกับใครไม่ได้ ความรักในรูปแบบนี้อาจเป็นสิ่งที่คนภายนอกไม่เข้าใจ บางคนอาจมองว่าไม่ชัดเจนหรือดูเหมือนความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความอึดอัดแต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้กลับเป็นสายใยบางๆที่ร้อยรัดคุณและคนรักไว้ได้อย่างมั่นคง เป็นความผูกพันที่เกิดจากการผ่านเรื่องยากมาด้วยกันและการเลือกจะไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ไม่สมบูรณ์ คำแนะนำสำคัญในปีนี้คือการค่อยๆเปิดใจพูดในสิ่งที่ค้างคาเลือกจังหวะที่อารมณ์นิ่งและสื่อสารด้วยความจริงใจมากกว่าการคาดหวังอย่าปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกำแพงเพราะความเงียบที่นานเกินไป อาจทำให้ความเข้าใจคลาดเคลื่อนโดยไม่รู้ตัวการรับฟังกันอย่างตั้งใจจะช่วยคลี่คลายปมในใจได้มากกว่าการโต้แย้ง นอกจากนี้ควรระมัดระวังบุคคลที่3ซึ่งอาจเข้ามาสร้างความสับสนหรือความไม่แน่ใจโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมอาจเป็นทั้งคนที่เข้ามาโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคำพูดหรือท่าทีบางอย่างอาจทำให้เกิดความหวั่นไหวหรือเข้าใจผิดได้ง่าย จึงควรรักษาขอบเขตของความสัมพันธ์ให้ชัดและยึดมั่นในความซื่อสัตย์ต่อกันเป็นหลัก หากคุณสามารถประคองสติดูแลหัวใจของตนเองและให้พื้นที่แห่งความเข้าใจแก่กันมากขึ้นความรักในปีนี้แม้จะไม่หวานสดใสตลอดเวลาแต่ก็มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคงเป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงจากภายในและพร้อมจะก้าวต่อไปได้หากทั้งสองฝ่ายเลือกจะจับมือกันอย่างมีสติและความเข้าใจ สุขภาพ การดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอในปีนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นปีด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแรงมีพละกำลังและมีความพร้อมในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเต็มที่ หากใส่ใจเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้ตรงเวลาและครบถ้วน รวมถึงหมั่นออกกำลังกายอย่างเหมาะสมจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปีควรระมัดระวังโรคที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเช่นไข้หวัดภูมิแพ้หรืออาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หากปล่อยให้ร่างกายอ่อนล้าจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลกระทบต่อระบบเผาผลาญและลุกลามไปถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับระดับน้ำตาลในเลือดเช่นภาวะน้ำตาลในเลือดสูงหรือเบาหวานโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ต้นปีต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนมีนาคม คำแนะนำคือควรตรวจสุขภาพประจำปี ลดอาหารหวานมันเค็มและควบคุมเวลาการนอนให้สม่ำเสมอมากขึ้น ในช่วงเดือนเมษายนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมความเครียดที่สะสมจากการทำงานหรือภาระส่วนตัวอาจเริ่มส่งผลต่อสุขภาพอย่างชัดเจนทำให้เกิดอาการปวดศีรษะเรื้อรังไมเกรนหรืออาการผิดปกติเกี่ยวกับหัวใจเช่นใจสั่นเหนื่อยง่ายช่วงนี้ควรจัดสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อนหาเวลาผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่ช่วยลดความตึงเครียดเช่นการออกกำลังกายเบาๆการทำสมาธิหรือการนอนหลับให้มีคุณภาพมากขึ้น ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ควรให้ความสำคัญกับระบบทางเดินอาหารเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ระวังโรคกระเพาะและลำไส้ โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากอาหารเป็นพิษ หรือการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาด ช่วงที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษคือ ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องรุนแรง ท้องเสียต่อเนื่อง ไม่ควรนิ่งนอนใจ เพราะอาจรุนแรงถึงขั้นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล คำแนะนำคือ ควรเลือกอาหารที่ปรุงสุกใหม่ หลีกเลี่ยงของหมักดองหรืออาหารค้างคืน ในส่วนของอุบัติเหตุ มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในหลายช่วงเวลา ได้แก่ กลางเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ กลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนมิถุนายน และกลางเดือนกันยายนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ช่วงเวลาดังกล่าว ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอุบัติเหตุทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การท่องเที่ยว หรือกิจกรรมพักผ่อน ควรตรวจสอบความพร้อมของร่างกาย อุปกรณ์ และสภาพแวดล้อมทุกครั้งก่อนลงมือทำกิจกรรมใดๆ และในช่วงสุดท้ายของปี ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2569 ต่อเนื่องเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2570 ควรยึดหลักความไม่ประมาทเป็นสำคัญ ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ไม่ฝืนร่างกายจนเกินไป เพราะการรักษาสุขภาพให้ดีในช่วงปลายปี จะเป็นพื้นฐานที่ช่วยให้คุณก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความแข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้น สีมงคลประจำปีของชาวราศีพิจิก ได้แก่ สีครีม และสีส้ม ซึ่งเป็นโทนสีที่ช่วยเสริมพลังในด้านการงานและความสำเร็จได้อย่างเด่นชัด สีครีมให้ความรู้สึกสุขุม น่าเชื่อถือ และช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพ ทำให้การติดต่อประสานงาน การเจรจา หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น ส่วนสีส้ม เป็นสีแห่งพลัง ความกระตือรือร้น และความคิดสร้างสรรค์ ช่วยเพิ่มแรงผลักดันในการทำงาน ทำให้กล้าคิด กล้าตัดสินใจ และพร้อมรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เมื่อใช้สองสีนี้ควบคู่กัน จะช่วยเสริมทั้งความมั่นคงทางความคิด และพลังในการลงมือทำ นำไปสู่ความก้าวหน้า และความสำเร็จในเส้นทางการงานตลอดปี 2569 อย่างต่อเนื่องและชัดเจนยิ่งขึ้น